ทำขนมทานเล่นง่ายๆกันค่ะ เมนูเค้กช็อกโกแลตบิสกิต ก่อนอื่นก็มาทำครีมช็อกโกแลตก่อนค่ะ ใส่ไข่ไก่สองฟอง น้ำตาลสี่ช้อน นม สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้นมถั่วนมข้าวหรือนมวัวได้หมด แป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้สามช้อน ในคลิปใช้แป้งข้าวเจ้า คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำมาตั้งไฟ กวนจนสุกเลยนะคะ พอเหนียวข้นแล้วก็เดือดอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลย ใส่ดาร์กช็อกโกแลต หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ไวท์ช็อกโกแลตเพิ่มความหวานมันอีก สามสิบ กรัม ผงโกโก้ สองช้อน เพิ่มความเข้มข้น เนยสดเค็ม สี่สิบ กรัม คนให้ช็อกโกแลตและเนยเข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปประกอบเค้กเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ เอาแครกเกอร์วางก่อน ตามด้วยครีมช็อกโกแลตทา ทำแบบนี้กี่ชั้นก็ได้นะคะ ชั้นสุดท้ายเราจะใช้แครกเกอร์วางข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ช็อกโกแลตที่เหลือนำไปทาขนมปังทำไส้ขนมได้นะคะ พักไว้ให้หายร้อนแล้วก็นำเข้าตู้เย็นอย่างน้อยแปดชั่วโมงค่ะ แค่ค้างคืนมาหนึ่งคืนนะคะ ก็นำออกมาทานได้เลยค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตที่ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ